วันนี้สิ่งที่ทหารไทยทำหน้าที่ออกไปทวงคืนผืนแผ่นดิน และปกป้องอธิปไตยของประเทศเรายังไม่บรรลุ ในขณะเดียวกันกัมพูชาก็ใส่ร้ายป้ายสี โกหกไปทุกวัน ล่าสุดก็ให้โฆษกกระทรวงกองทัพบกของเขามาบอกว่าประเทศไทยใช้เครื่องบินไปโปรยอาวุธเคมีเข่นฆ่าพี่น้องกัมพูชา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเรายังจะไปมีน้ำหน้าเจรจา ไอ้รัฐบาลที่มันโกหก ไอ้รัฐบาลที่มันเป็นอาชญากรสงคราม มันแสดงถึงความอ่อนด้อยครับ อ่อนด้อยและก็เสียเปรียบเขา ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นหนึ่งในแผนของไอ้หน้าเหลี่ยมหรือเปล่าที่มันออกแบบไว้ เพราะว่าถ้าเกมจบแบบนี้พี่น้องครับ ใครได้ประโยชน์ครับเขมรได้ประโยชน์ไปเต็มๆฮุนเซนก็จะพูดอย่างเต็มปากว่าเราสามารถสะกดกองทัพไทยไม่ให้แนวเขตที่ดินที่เขาอ้างสิทธิ์ส่วนรัฐบาลไทยเหรอครับ แม่นางมุงมิงอุงอิงก็คงมาพูดบอกว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมเป็นเพราะผลของการเจรจาทางการทูตทำให้พี่น้องไม่ต้องได้รับผลกระทบจากภัยสงคราม พี่น้องครับ วันนี้ถ้าพี่น้องอ่านข่าว พี่น้องที่ได้รับผลกระทบที่อพยพเป็นเรือนแสนเนี่ยแน่นอนเขาจากบ้านเขาห่างจากที่อยู่ที่อยู่เดิม แต่กำลังใจเขายังเต็มเปี่ยมเขาพร้อมที่จะอพยพอีกกี่วันกี่เดือนก็ได้ ขอให้เราชนะศึกครั้งนี้พี่น้องครับ ที่สำคัญการเจรจาครั้งนี้นอกจากเป็นการละครของทักษิณแล้ว เราตกเป็นเบี้ยล่างที่ให้ต่างชาติมาครอบงำและชี้นำข่มขู่เรา กรณีที่โดนัลด์ทรัมป์มาบอกว่าถ้าทั้งสองประเทศไม่ยุติการหยุดยิงจะคงไว้ซึ่งภาษีที่จะเก็บในมูลค่าอัตรา 36% ช่างแม่งสิ สินค้าจากไทยมันไม่ได้ต้องไปขายเฉพาะประเทศอเมริกา มีประเทศจีน ประเทศพี่น้องทางอาหรับ ซึ่งเป็นโลกมุสลิมมีประชากรมากอันดับ 2 อันดับ 3 ของโลก เราก็ค้าขายได้